มาเจาะลึกสงครามชิงบัลลังก์อนาคตของ AI กันเลยครับ แค่ข่าวเดียวครับ ก็ทำเอาบัลลังก์ของ NVIDIA สั่นสะเทือนไปทั้งวงการเลย คำถามใหญ่เลยก็คือบัลลังก์ที่ดูเหมือนจะมั่นคงของ NVIDIA เนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นน่ะ เรื่องของเรื่องก็คือ มีข่าวว่า Meta อาจจะหันไปใช้ชิปของ Google ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลย ตลาดหุ้นก็ตอบรับข่าวทันทีเลยครับ หุ้น NVIDIA ร่วงสวนทางกับ Google ที่ดีดตัวขึ้น แต่เรื่องนี้มันใหญ่กว่านั้นครับ ไม่ใช่แค่ดีลเดียว แต่มันคือสัญญาณของการลุกฮือครั้งใหญ่เลย แล้วทำไมจู่ๆยักษ์ใหญ่เทคถึงอยากจะสร้างชิปของตัวเองขึ้นมาล่ะครับ ก็มี 3 เหตุผลหลักๆ เลยครับ เรื่องต้นทุน การควบคุม แล้วก็ประสิทธิภาพที่ออกแบบมาเฉพาะทาง คือชิปของ NVIDIA เนี่ยเก่งจริง แต่ก็แพงจริงครับ ชิปที่สร้างเองเลยกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่า อย่าง Amazon ก็บอกว่าชิปของเขาเนี่ยประหยัดกว่า GPU ได้ถึง 50%เลยนะครับ งานวิจัยของ Meta เองก็ยืนยันครับว่า เป้าหมายคือลดต้นทุน และลดการพึ่งพาเจ้าตลาดรายเดียว แล้วก็ไม่ใช่แค่ Meta นะครับ ตอนนี้ผู้ท้าชิงรายอื่นๆ ก็กำลังตั้งทัพกันเพียบเลย ทั้ง Google Amazon Meta Microsoft และ AMD ต่างก็มีชิป AI ของตัวเองกันหมดแล้วครับ อย่างชิป MTI ของ Meta นี่ไม่ใช่แค่โปรเจกต์นะครับ แต่ใช้งานจริงแล้วกับคนหลายพันล้านคนเลย แล้วชิปพวกนี้ก็ไม่ใช่แค่ของเล่นนะครับ แต่เริ่มตีตลาดได้อย่างจริงจังแล้วด้วย ดูอย่างชิป MI 300 ของ AMD สิครับ ตอนนี้ 7 ใน 10 บริษัท AI ชั้นนำก็หันมาใช้ตัวนี้กันแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องยอมรับว่า NVIDIA ยังเป็นเจ้าตลาดอยู่ครับ ถือส่วนแบ่งไว้กว่า 80%เลยทีเดียว แต่ภาพรวมของสมรภูมินี้กำลังเปลี่ยนไปครับ ตลาดไม่ได้ถูกผูกขาดอีกต่อไปแล้ว มันสะท้อนโมเดลธุรกิจที่ต่างกันชัดเจนครับ NVIDIA ขายขาดแต่ Big Tech เน้นให้บริการเช่า และสงครามครั้งนี้บอกอะไรเรา มันคือสัญญาณว่าสงครามแย่งชิงโครงสร้างพื้นฐาน AI ได้เริ่มขึ้นแล้ว ถ้าอยากตามทันเกมที่กำลังเปลี่ยนตลาดแบบนี้ ต้องมีข้อมูลเชิงลึกที่เร็วกว่าใครครับ หาคำตอบและข้อมูลทั้งหมดได้ในรายการ Sep Khao Kon Trade Hoon America ครับ ไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญในสมรภูมินี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และแชร์นะครับ ขอบคุณครับ